โตโยต้า Camry สองจุดศูนย์ จี ค่ะ คันนี้ภายในเป็นเบาะส้มปี สองพันสิบแปด ไมล์เจ็ดหมื่นค่ะ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น รับรายได้ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ซื้อได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่มีเครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ซื้อได้เลยนะกับ โตโยต้า Camry คันนี้ค่ะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายเลย แล้วก็เป็นสียอดนิยมมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถประวังจากหน่วยงานอีกหนึ่งคันค่ะ ขับมือเดียวเดี๋ยวพาไปดูภายในนะ รุ่นนี้นะคะจะดูสปอร์ตมากๆนะคะ รถรุ่นภายในสีส้มเนี่ยเขาจะตกแต่งมาภายในดูสปอร์ตนี่เลยนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะ เป็นปุ่มสตาร์ทมือนะคะ การันตีสภาพเดิม คันนี้นะคะล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ คิว ซี อย่างเดียว อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ ดูได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกๆท่านมาพบกับรถที่การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกันอีกเช่นเคยค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ หากลูกค้านำรถออกไปเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ คันนี้เป็น โตโยต้า Camry เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะ นั่งสบายๆเดินทางภายใน ออปชั่นเยอะนะคะ เดินทางไกลๆนี้จะบอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ ออปชันนี้เขาจัดเต็มอยู่แล้วกับ โตโยต้า Camry ค่ะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นค่ะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ค่ะ คันนี้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เลยนะคะรับรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ซื้อจบค่ะ กับ โตโยต้า Camry คันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็เป็นรถประวังจากหน่วยงานข้อดีสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าคันนี้มาจากที่ไหนนะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน เป็นรถขับมือเดียวค่ะนะคะ เป็นรถประวังจากหน่วยงาน เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาทดลองขับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ เข้ามาทดลองขับได้คันนี้ภายในเป็นเบาะส้มนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมนะ ไปทีละจุดเลยนะ ตัวนี้รุ่นนี้ค่ะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แบบ ไบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ได้เซ็นเซอร์รอบคันด้วย เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างเนาะ ถ้าเราแบบ อ่า ใกล้นะคะใกล้สิ่งของนะ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ตรงด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ กระจังหน้านะคะรุ่นนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะการันตีสภาพเดิมนะคะมาดูฝากระโปรงกันค่ะคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเข้ามาหลายคันอยู่นะคะ คันนี้นะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่ คิว ซี เป็นบางจุดเท่านั้นเองนะคะเหลือ คิว ซี เป็นบางจุดเท่านั้นเองนะนี่ค่ะก็คืออ่าเหลี่ยมคมนะคะของฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะการันตีสภาพเดิมนี่ ให้ดูด้านข้างฝั่งนี้ นะคะ นี่ค่ะกระจกนะคะเป็นกระจกเดิมนะคะเป็นตาโตโยต้านะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะสเปคเดิมโรงงานค่ะแม็กห้าลูนะคะได้เป็นแม็กห้าลูยางปี สองพันยี่สิบ ถ้ายางแตกลายงาหรือว่ามีอ่าไม่มีดอกยางและตรงนี้น้ำหนึ่งดูแลเปลี่ยนยางให้นะคะส่วนซีรีส์ยางคันนี้นะคะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะคะแม็กขอบสิบหกนิ้วค่ะ มาดูด้านข้างกันค่ะกระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ โตโยต้า Camry นะคะรุ่นนี้นะคะตรงขอบกระจกนี้นะคะก็อ่าเนี่ยค่ะเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้ามาอีกนะคะแล้วก็ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะนะคะกระจกเดิมนี่มาดูภายในของคันนี้ค่ะในส่วนของตรงประตูกันก่อนดีกว่านะคะเนี่ยค่ะตัวน็อตต่างๆนะคะรอยคู่รอยไขไม่มีค่ะการันตีสภาพเดิม นี่แผงประตูนะคะสีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นลายไม้ด้วยที่เปิดด้านในนะคะดูหรูหราอยู่แล้วนะคะเป็นโครเมียมค่ะนะคะ โตโยต้า Camry นะคะภายในของเบาะสีส้มจะดูสปอร์ตนะจะดูสปอร์ตเนี่ยค่ะ จะได้เป็นเบาะสีส้มนะคะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านข้างค่ะมีมอกนะคะแล้วก็มีแผ่นเพจด้านข้างค่ะสครับเพจนะคะตรงนี้ อ่าเป็นโครเมียมค่ะตัวกันรอยนะคะเป็นโครเมียมตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะมาดู ภายในคันนี้กันบ้างฝั่งด้านหลัง มาดู ประตูรอยต่อประตูอ่ะมาดูรอยต่อประตูกันก่อนนี่นะคะ ให้ดูรอยต่อประตูของ Camry ค่ะรอยเมคอัพต่างๆการันตีสภาพเดิมสวยค่ะฝั่งด้านหลังนะคะก็มี อ่าสครับเพจตัวกันรอยเช่นกันค่ะแล้วก็ตรงนี้นะก็มีม่านนะคะ มีม่านด้านข้างนะคะซ้ายขวา นะส่วนม่านด้านหลังนะคะจะเป็นไฟฟ้าที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมอันนี้ก็จะมีลายไม้นะคะตรงนี้ก็มี อ่าช่องนะคะเหมือนแบบ ที่เขี่ยบุหรี่นะคะ อ่า หรือใส่ของอเนกประสงค์ได้หมดนะตรงนี้ นะคะเนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็มีใส่แก้วน้ำต่างๆนะคะ และตรงนี้ก็มีที่ล็อกเด็กเนาะเนี่ยค่ะ มาดู แม็กด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ค่ะแม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะคะ นี่ก็จะเป็นไซส์ในส่วนของยาง ยางปี ยี่สิบ ค่ะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ ถ้ายางมีรอยแตกลายงานหรือว่าดอกยางไม่มีตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เราเปลี่ยนให้ดูแลให้ค่ะ เราดูแลถึงความปลอดภัยของลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ รอยบุบรอยลักยิ้มตรงนี้นะคะ ไม่มี คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ ล้างทำความสะอาดเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพอีกทีหนึ่ง คันนี้ยังไม่ได้ผ่าน คิว ซี เนาะ เดี๋ยวเขาจะต้องมีการมาตรวจมาเช็คในส่วนของรายละเอียดรถ อันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ แล้วก็ด้านหลังของรถ Camry คันนี้นี่พามาดูภายใน รถรุ่นนี้กว้างอยู่แล้วนะคะ Camry นะคะ ถือว่าเป็นรถที่กว้างอยู่แล้วนะคะ อ่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็ด้านในค่ะนะคะ สามารถนะคะ เอื้อมมือออกมาได้นะคะ เอื้อมมือออกมาได้ มาหยิบของใกล้ๆได้ในขณะรถวิ่งนะ โตโยต้า Camry นะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะ อันนี้ก็คือร่องรอยของ เนี่ยค่ะ รางน้ำตรงนี้นะคะ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ ไฟด้านท้ายไฟเดิมจากโรงงาน สเปคเดิมโรงงานเลยค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอยากเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยเนี่ยค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ อ่ะ นี่ค่ะ ซีล ซิลิโคน ไฟด้านหลังนะคะ ก็ไฟเดิม สนใจนะคะ เข้ามาดูได้ เข้ามาทดลองขับได้ อันนี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเจ้าหน้าที่นะคะ คิว ซี มาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตรงไหนใช้ได้ไม่ได้ แล้วก็คือ อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาใหม่ไม่กี่วันนี้เองนะคะ อันนี้คือเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว กระจกด้านหลังค่ะนะคะ มี มีกระจกเดิมนะคะ มีตาโตโยต้า มีระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านหลังค่ะด้านท้ายสวยมากๆเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่โกดังสามนะคะ เป็นโกดังเก็บรถของอ่าเพชรยนต์นะคะ น้ำหนึ่งก็นำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันก่อนเลยนะคะ แม็กด้านหลังค่ะนี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียม กระจกด้านข้างเป็นกระจกเดิมนะคะ กระจกบานหน้าสักครู่นี้ก็เป็นกระจกเดิมเนาะนี่ค่ะ ด้านหลังเมื่อกี้ที่บอกว่าด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ ก็คือเปิดจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เอื้อมมือนะคะ ไปหยิบของด้านท้ายได้เลยในขณะรถวิ่ง แต่ของต้องอยู่ใกล้ๆนะ <laughs> อยู่ใกล้ๆด้านหลังนะคะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ได้เป็นเบาะสีส้มดูสปอร์ตค่ะนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ ไอโซฟิก ได้นะคะ ก็เชื่อมกับคาร์ซีทได้เลยนะคะ ตรงนี้ด้านหลังเบาะนั่งสบายค่ะ กว้างมากๆ Camry นะคะ เป็นรถที่นั่งเวลาเดินทางไกลๆนะ นั่งไม่เมื่อยนะ นั่งสบายๆค่ะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย กระเป๋าใส่เอกสารค่ะ มีทั้งสองเบาะเลยนะคะ นี่ภายในของ Camry กว้างมากๆนะคะ กว้างมากๆ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ไฟด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีถึงสองดวงด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ก็ไฟตรงกลาง นี่นะคะ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ เบาะสีส้มกว้างมากๆ มาดูโครงสร้างประตูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำฝั่งด้านนี้สครับเพจตรงนี้เรายังไม่ได้ลอกเลยนะคะ นี่ มีสองฝั่งนะคะ ตัว อ่าที่บังแดด ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นม่านบังแดดไฟฟ้านะคะ ด้านหลังเป็นม่านบังแดดไฟฟ้า ต้องเปิดจากด้านหน้านะคะ ต้องเปิดจากด้านหน้า อ่ะนี่นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจแบบกุญแจ smart keyless นะ เป็น smart keyless แบบนี้ นะ ก็แค่กุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะนะคะ ก็สามารถปลดล็อกนะคะ ตรงนี้ ได้เลย นะคะ อ่า ประตูปิดไม่แน่น ลองซะงั้น นี่ค่ะ ประตูปิดไม่แน่น อ่ะ นี่ปิดประตูให้แน่นๆ นะ ถ้าปิดประตูไม่แน่นเราจะทำการล็อกนะคะ เขาก็จะร้องนะคะ ต่อให้กดจากรีโมทเช่นเดียวกันก็ร้องเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ อ่ะ นี่คือล็อกแล้วนะคะ นี่คือล็อกแล้ว อ่ะ ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็คือแบบว่าสัมผัสใกล้ๆก็คือเปิดนะคะ นี่ ภายในหรูหรา สปอร์ตมากๆค่ะ เบาะส้มจะดูเป็นเบาะที่สปอร์ตนะคะ เบาะหนังเรียบตึงนะคะ แล้วก็เบาะด้านหน้าคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึงแปดทิศทางด้วยกันเลยนะปรับเบาะเบาะปรับได้แปดทิศทางด้วยกันนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวานะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายของลายไม้ด้วยนะคะ ออปชั่น เขาเยอะจริงๆค่ะ Camry อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้า นะคอนโซลด้านหน้า อ่า แล้วก็นี่ให้ดูด้านหลัง คันนี้มีถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดใบด้วยกันเลยนะคะ มีถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดใบด้วยกัน อันนี้ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีเปิดกระจกนะคะ ก็ไฟก็ติด นี่ค่ะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า นี่นะคะ สนใจรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย กระจกมองหลังนะคะ ก็มีตัวปรับลดแสงนะคะ มีตัวปรับลดแสง อ่ะ นะพวงมาลัยค่ะนะคะ เป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชัน มี cruise control ด้วยนะคะ คันนี้นะคะอ่า เหยียบเบรกค่ะนะคะ แล้วก็กดปุ่ม start นะ เป็นปุ่ม start มือ แล้วก็เบรกนะคะ อ่า ไม่ใช่เป็นเบรกมือนะ จะเป็นเบรก เอ่อ จะเป็นเบรกเท้าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ปลดเบรกเท้าที่เท้านะคะ อันนี้ก็คือหน้าจอด้านหน้าเป็นแบบ สาม ดี สามมิตินะคะ สีน้ำเงินก็ดูสบายตา เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลค่ะนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน นี่นะคะ แอร์นะคะ เป็นแบบ Dual Zone นะคะ ก็คือแยกโซนซ้ายขวา นะ เลือกตามใจเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ จะเอาเบาเอาแรงก็ได้นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ แยกได้เลยไม่เหมือนกันนะ ก็สามารถแยกโซนได้นะคะ แล้วก็ที่นั่งค่ะ สามารถนะคะ จดจำ memory นะคะ ที่เราตั้งนะคะ ในเบาะได้นะคะ สมมุติคนมาขับของเราเนี่ยนะเขาก็จะมีการปรับเบาะอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะนะคะ ถ้าเรามานั่งปุ๊บจะให้เป็นเหมือนที่เรานั่งตำแหน่งเราไม่ต้องโยกเราก็กดปุ่มได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นเอ่อเหมือน memory นะคะ ก็คืออ่าจดจำนะคะถึงสองระดับด้วยกันนะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะ อ่าเรียกง่ายๆเลยก็คือ จดจำเบาะของเรานั่นเองนะคะ ภาษาบ้านๆเลยอ่ากระจกมองข้างนะคะ มีตัวปรับ ตัวนี้นะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ปรับพับปรับไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Blind Spot Monitor อ่ะก็คือเรียกง่ายๆ ก็คือว่าเวลามีรถสวนทางเราในมุมอับนะคะ เขาก็จะมีสัญญาณเตือนด้านข้างกระจกนะคะ ตรงนี้ จะมีสัญญาณเตือนด้านข้างกระจกตรงนี้ค่ะนะคะ จะขึ้นเป็นแสงไฟสีส้มๆนะคะ ถ้ามีรถนะคะ มาข้างๆเรานะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา นะคะอ่ะก็ถ้าเรากดตรงนี้เขาก็จะทำงานนะ ถ้าเราตรงนี้ก็กดปิดนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น parking sensor เนี่ย จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่ค่ะ เวลามีรถสวนทางเราเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีไฟเตือนตรงนี้ อันนี้คือปิดนะคะ แล้วก็มี parking sensor ค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันเนาะ ถ้าอยากให้เขาแจ้งเตือนก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ เขาก็จะเวลามีอ่าเราขับโดนใกล้สิ่งของเขาจะมีเซ็นเซอร์คอยเตือนเรานะคะ ก็เนี่ยค่ะ ง่ายๆ บอกแบบภาษาบ้านๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือคอนโซลด้านตรงกลางคอนโซลด้านหน้าค่ะนะคะ แอร์ก็แยกซ้ายขวานะคะ ก็เป็นเครื่องเสียงค่ะ ก็รองรับนะคะเนี่ยค่ะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ใส่แผ่นได้ นี่ค่ะ ก็คือลายไม้ด้านหน้า การันตีสภาพเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ออปชันเขาเยอะจริงๆนะนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ ตรงนี้ก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มี power outlet ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้คอนโซลตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้เช่นเดียวกัน มีช่องใส่แก้วน้ำ อ่ะนี่ก็จะเป็นลายไม้ค่ะนะคะ เกียร์นะคะหก speed ด้วยกันนะคะ มีเอ่อ sequential shift นะคะ ก็คือสามารถเล่นเป็นเกียร์ manual นะคะ ที่ เกียร์ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นไต่ระดับเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกตรงนี้ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะคะ ก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก iPhone หรือว่าเป็นพวกโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่สามารถชาร์จกับตรงนี้ได้นะก็จะมีปุ่มตรงนี้ อันนี้คือเนี่ยค่ะ กดเปิดกดปิดนะอ่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้ากดปุ่มตรงนี้ นี่กดปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นม่านด้านหลังค่ะ นี่ม่านด้านหลัง อ่ะกดปิด ส่วนด้านข้างนะคะจะเป็นแบบแมนนวลนะคะเป็นแบบแมนนวลค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันอ่ะและที่สำคัญค่ะ ตรงนี้ค่ะเบาะคนขับตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับเบาะได้สมมติว่าเรามีเด็กน้อยหรือว่าแฟนเรานอนหลับอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติเราต้องเอื้อมใช่ไหมนะคะ Camry ค่ะเขาสามารถปรับเบาะตรงด้านข้างตรงนี้ได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะสะดวกสบายค่ะ Camry ออปชั่นเขาเยอะจริงๆนะคะ รับรายได้ สองหมื่นสามพัน ซื้อได้เลยจบเลยกับ Camry ค่ะ คุ้มค่าสุดๆนะราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ป้าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะทุกคนนะก็เปิดห้องเครื่องด้านหน้ากันตรงนี้ มาค่ะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะเดินนะคะ ให้ดูรอบคันอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าเนี่ยค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะอ่าน้ำมันนะคะชนิดเชื้อเพลิงก็รองรับนะคะ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์เบนซินได้หมดเลย อ่ะมาดู เครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะทุกคน ห้องเครื่องด้านหน้า นี่ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ จะเป็นแบบตัวเป็นโช้คนะคะ ไม่ต้องหาตัวค้ำเลยนะคะ สะดวกสบายผู้หญิงอย่างเราเปิดขึ้นได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดูเอ่อ วี วี ที ไอ นะคะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ฝาครอบสีขาว นี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ อันนี้นะคะก็คือแบตเตอรี่ก่อนปล่อยนะคะ เราจะดูแบตเตอรี่ให้นะคะ ดูหม้อน้ำดูในส่วนของน้ำมันเครื่องให้ การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังสภาพเดิมสวยอยู่ ตัวน็อตต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ คำเตือนนะคะ ข้อควรระวังจากโรงงานนะคะ ก็อยู่ครบชัดเจน ฝากระโปรงเป็นตาโตโยต้าค่ะนะ ถือว่าสภาพเดิมการันตี อันนี้ก็ปิดลงง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าสะอาดสะอ้านค่ะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะดูแลในส่วนของปรับสภาพรถทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือปิดง่ายๆอ่ะปิดลงแบบนี้ โตโยต้าคอมพิวเตอร์ค่ะ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G ปี สองพันสิบแปด ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลค่ะ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รับรายได้ สองหมื่นสามพัน ซื้อได้เลยลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ก็บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองนะคะ โตโยต้า Camry นะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสวยมากๆเลยนะคะ สนใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เตรียมเอกสารให้ครบค่ะนะคะ ก็มีอะไรมีปัญหาอะไรนะคะ อยากรู้เครดิตอะไรก็ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ